สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้จะพาท่านผู้ชมมาดูทีมงาน KBR Raxcing นะครับจังหวัดสุรินทร์นะครับจะพาท่านผู้ชมมาดูทีมงานรถที่ขุดดินนะครับผมรถดัมนี่ฮะรถดัมคัน รถกระบะคันน้อยนะครับผมนี่ครับแต่ไม่น้อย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 เลยครับผมมาดูครับ โอ้สุดยอดจริงๆครับผมมาถึงก็ต้องตกตะลึงต้องมาดูครับท่านผู้ชมครับเนี่ยก็ต้องบอกว่า อ่าเจ้าของเขาก็รับทำรถดัมนะครับผม รถดำที่เป็นรถกระบะแบบนี้ครับสนใจติดต่อได้เลยครับผมมาชมผลงานได้เลยนะครับทางช่อง YouTube นะครับผม KBR Raxcing นะครับเปิดชมได้เลยครับผมสนใจอยากได้รถดำเล็กๆแบบนี้นะครับผม นี่ฮะก็เหมาะกับนี่ฮะแมคโครคันนี้เลยครับผมแมคโครคันน้อยก็ พอดีกะเวลาได้พอดีนะครับผมก็ทีมงานนี้มีวันนี้ที่ผมมาถ่ายมีรถกระบะประมาณ สามสี่ คันนะครับที่มาวิ่งด้วยกันนะครับ โอ้ดูครับตักไปเรื่อยๆนะครับผม เนี่ยถึงจะน้อยจะจิ๋วแต่เห็นตอนขนไม่ธรรมดากันเลยนะครับผมขนได้เยอะนะครับ อัดให้เต็มๆแน่นๆเลยครับท่านผู้ชมครับ อันนี้ก็จะเป็นงานลอกหน้าดินนะครับ นี่ฮะไมโครก็ใจเย็นครับขุดไปเรื่อยๆครับผม นี่ฮะแบบนี้เลยนะครับท่านผู้ชมครับ เนี่ยสำหรับใครที่งบน้อยนะครับ งบน้อยอยากได้รถเป็นรถกระบะยกดัมได้นะครับติดต่อได้เลยครับหรือจะเอารถกระบะไปใช้ในส่วนงานอื่นนะครับที่สามารถทำยกดัมได้นะครับติดต่อได้เลยนะครับผม เนี่ยขุดไปเรื่อยๆครับผม ราคาก็ไม่แพงอย่างที่คิดนะครับ มันเหมาะมากนะครับสำหรับคนที่ สถานที่ที่รถดัมใหญ่ไม่สามารถเข้าได้นะครับ รถคันน้อยตอบโจทย์ได้อย่างดีเลยนะครับเพราะว่าสามารถเข้าซอยแคบซิกแซกนะครับ ไปได้อย่างดีนะครับท่านผู้ชมครับ เนี่ยดูครับใส่จนล้นล้นแบบนี้จุกๆไปเลยครับอิ่มๆไปเลยครับ ใส่จุกๆไปเลยครับโอ้คันนี้สีแดงนะครับท่านผู้ชมครับ อ่าครับ แมคโครก็เป็นคูโบต้านะครับคูโบต้าคันน้อยนะครับผม แต่แรงไม่ธรรมดานะท่านผู้ชมครับเป็นการลอกหน้าดินนั่นเองครับ เนี่ยใส่ให้ล้นๆแบบนี้เลยครับ แน่นๆไปเลยครับอ่าครับกดเกียร์ให้ดีครับจัดไปครับท่านผู้ชมครับ เนี่ยยังไม่พอครับใส่ครับผม อ่าลูกค้าไม่ต้อง มาบอกว่าเอ้ยมันน้อยนะครับเราจัดให้เต็มๆล้นๆเลยครับท่านผู้ชมครับนี่ฮะ โอ้นี่ฮะเต็มแล้วครับ เนี่ยเต็มแล้วครับหนึ่งคันครับอ่าครับออกตัวไปเลยครับท่านผู้ชมครับไปแล้วครับโอ้โหแรงครับนี่ฮะไม่ธรรมดากันเลยครับ นาแบบนี้เลยครับวิ่งตามทุ่งนานะครับ โอ้สุดยอดจริงๆครับท่านผู้ชมครับ ทัวร์นี้รถดำน้อยนี้เริ่มเยอะนะครับเราจะเห็นเริ่มเยอะขึ้นนะครับ เนาะกระแสมาแรงนะครับความต้องการเยอะนะครับ เนี่ยไปเลยครับผม แรงไม่หวั่นเลยครับ นี่ฮะ เอาละครับ คันสีแดงไปนะครับเดี๋ยวจะมีคันต่อมานี่ครับสีบรอนซ์มาเลยครับ คันนี้ก็แรงไม่แผ่วแล้วท่านผู้ชมครับ เนี่ย ถอยมาเลยครับผม ก็ฝากดูกันไปยาวๆนะครับคลิปผมมีเก้านาทีครับ เดี๋ยวก็จะมีการเอาไปเทให้ท่านผู้ชมดูครับผมจะตามไปดูตอนเทด้วยครับดูกันไปยาวๆเลยครับผม
อ๋อ แล้วอ่ะ นี่ดาบุย
รถตู้ใจไปกันน่ารักของ อืม อืม
ប្រាំคัน ប្រាំធីវ
ต้มตราวัน
ផ្លូវត្រេះផ្លូវផ្លូវមកគេបាត់ត្រេះ
บัตรเตร
រត់
បែតនេះ
រត់ទៅខាងរួមពើម
อ๋อบัตรมามาเจ้าไทยตอนดำ อ่ะขนาดโตคันนี้โต ขนาดโต
មួយលោកគ្រូគេទៅណាទៅបាត់ត្រេះគេទៅ
ที่ที่คือแต่ตอนนกนกสระบาลีแทนนกสระ
រ
បាទ
ទីមក
អេញុចណា
ញញយើងនេះ
ញុចអឺណយ
ទេ
អឺតែមកទៅចាក់ឲ្យទៅញុច
អឺ
គេយកនៅផ្ទះមកធីវ
อ๋อនៅក៏នៅតែនៅតែខាត់គ្រឿនណ៎ញ៉ៃក៏មកជិតគីឡូឡំគូឡាពេលរត់យករត់ធំ
เรือทม
មានរត់ធំ
អាជិតគីឡូវាវាអានេះរត់រត់រត់គេយកតែរត់តាមធំរត់អាធំរត់ឡាបាន។
បានថាប៉ុនប៉ុននាងហុកឡូណា
บาท
លើកដាក់អានេះដាក់ពេញខ្ញុំចង្អាងទៅកើនចង្អាងទៀតប៉ុននាងហុកឡូតែយ៉ាងណាក៏តែយ៉ាងមកពីណោះ
อืม
ต้องอัพจนตะแกอีกเลย
เอาทุกอย่างเลย
ครับเอาทุกแนว
โยแต่มយ៉ាងវាមិនសូវមានអានេះច្រើនណាស់ណា
บาทนะ แต่รถ
គាត់ចាប់ទេអាចារ្យស្ទៀត
รถดำอยู่สั้นวัดรถดำตุ้ยน่ารัก
ขัดจากขมุนน้องหอยท้ายหมดไอ้นะจ่ายน้องหอยจ่ายน้องหอย ตรงมูเต็ม นะไอ้ตา
อืมจากกินเนาะบัดมามาถ่ายรูป ชบตะบอนจากเก็บไอ้ถอยท่านหน่อยกี่ดำสั้น
เออมุเต็มแล้วเออเออเออเจ้าหอย